I've always been afraid my best years have passed.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครัวอาหารไทยในเดนมาร์ก by GASSY ค่ะ สาคูไส้หมูค่ะ EP นี้ ได้ฤกษ์แล้ว ซื้อของมาเป็นเกือบอาทิตย์ ก่อนเผื่อทำไว้ก่อนเผื่อไปโรงพยาบาลแล้วก็จะได้ทิ้งของ ได้กินแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นผัดไส้ก่อนค่ะ ไส้ก็จะไม่เหมือนใครนะคะ จะไม่ใส่3เกลือ จะใส่ประมาณ2เกลือ แต่ว่าก็ไม่ได้ตำใส่นะคะ ใส่พริกไทยป่นแทนค่ะ ตื่นมาก็รอไส้เย็นก็พากันไปทำแล้วค่ะ ไปห่อแล้ว เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ เอาประมาณน้ำอุ่นนะคะ คนค่อยๆเติมค่ะ แล้วก็นวด สาคูเขาจะนิ่มง่ายนะคะ นวดจนนิ่มค่ะ แล้วก็มาปั้นค่ะ ก็จะชิ้นพอดีคำค่ะ ใส่ไส้ ไส้พอดีมากค่ะ ไส้อย่าออกเค็ม ให้ออกหวานไว้ค่ะ พอชิมไส้แล้วก็พอดีเป๊ะเลย เราเป็นคนกินจืดนะ หวานน้อยค่ะ แล้วก็ไม่เหม็น เขาเรียกว่าค่ะ คนที่กินด้วย คนนึงเขาไม่กินกระเทียม ส่วนเรากินกระเทียม เราก็ทำกระเทียมเจียวเอา นึ่งแล้วค่ะ นึ่งประมาณ 5 นาทีค่ะ คือน้ำมันยังไม่เดือดค่ะ น้ำมันแค่ร้อนๆ ก็เลยตั้งเป็น 5 นาที ปกติก็ประมาณ 3 นาทีก็พอแล้วค่ะ อันนี้ราดกระเทียมเจียว อย่าลืมทากระเทียมเจียวทุกที่นะคะ แม้กระทั่งช้อนแล้วก็จานที่เราจะไปลง เพราะไม่ให้มันติดกัน อันนี้ก็ตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ทำไม่ง่ายแล้วก็ทำไม่ยากค่ะ อยู่ที่ไส้ ตอนนี้เราผัดไส้ไว้ก็คงกินได้อีกหลายรอบ ผัดไส้เผื่อไว้เลย เพราะว่าอย่างอื่นมันทำง่าย มีวันนี้ได้ผักสลัด ผักก็อร่อยมากค่ะ สดมาก ได้ถูกประมาณ ปกตินางก็ตกอยู่ประมาณ 20 ก็ตกประมาณ 200 นะ วันนี้ก็ได้มาประมาณ 10 โคนค่ะ ก็ 50 หอมมากกินกับพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนก็ไม่ค่อยสดเท่าไหร่แช่แข็งไว้ จะดูช้ำๆหน่อย ค่ะ จบขั้นตอนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เปิดดูแล้วก็กดไลค์ กดอะไรให้ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ